ถ้าใครเริ่มต้นจากทานทานคือฝึกการให้อ่ะ
ครับ
นะเขาก็เริ่มเหมือนขึ้นมาบนดอกบัวละ ศีล ศีลห้าครบไหมศีลห้าคือการเขาเรียกว่าดูแลกายและใจเราไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยไม่ฆ่าใครเนี่ยไม่เอาของใครไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระ
อืม
แล้วก็ไม่ดื่มของอะไรที่มันขาดสติใช่ไหมมาถึงตรงนี้ใช่ไหมถ้าใครมีศีลแล้วถ้าใครภาวนาภาวนาก็เริ่มมาตรงเนี้ย ก็จะเริ่มเข้าในมรรคแปดละมรรคแปดก็คือถ้าคุณภาวนาถึงจุดหนึ่ง ปัญญาญาณของคุณคุณจะเห็นถูก พอเห็นถูกมันก็จะคิดถูกพูดถูกทำถูกอาชีพถูกนะฮะ นะคะแล้วถ้าคุณฝึกสติ สมาธิต่อปัญญาที่รู้แจ้งจริงๆจะเกิดขึ้นคือคือคำว่าปัญญารู้แจ้งของพระพุทธเจ้าหมายความว่ารู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงอ่ะก็คือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยนะ ภาวนาเรื่อยๆอ่ะจะพบว่า
อืม
มันแค่ของยืมมาใช้อะไรเงี้ยแม้แม้แต่ตัวเราเห็นไหม ยีนแม่ครึ่งหนึ่งยีนพ่อครึ่งหนึ่งถ้าเราไม่มีอาหารจากดินใช่ไหมไม่มีอะไรทั้งหมดจากธรรมชาติดินน้ำลมไฟเราก็โตไม่ได้อะ
อืม อืม
แล้ววันหนึ่งเราก็คืนกับคืนเอออย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอ้าวถ้าดูตรงนี้ คุณคิดว่าคุณอยู่ตรงไหนยายมาอยู่ไหน เธออยู่ตรงนี้หรือไปตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตอบแล้วน้อง
ไม่อยู่ใน
มาเริ่ม
อยู่ในกรงล้อธรรมจักรแล้วมา
นั่นแน่นะหลงตัวเองไปหรือเปล่า
<laughs>
มันเหมือนติดปัดวิปัสสนูอยู่นะหนิงที่อยู่ตรงไหน
น่าจะเป็นแค่ปลายตอนนี้
ไหน
อะไรนะตัวเองแล้วมันหลงตัวเอง
ส่วนใหญ่คุณบอกอาจารย์หนูยัง ปลูกไอ้กรอกเกลืออยู่ในอบายมุขอยู่คนฝั่งนี้อ่ะหนิงคิดว่าอยู่ตรงไหน
นี่ยังอยู่ในนี้ก็ได้นี่มัน
อยู่ในบัวก็ได้
ในระบบ
ตรงนี้ใช่ไหมหมายความคุณคุณคุณเป็นคนให้ไหมล่ะคุณแบ่งปันไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอเคก็อยู่ตรงนี้
อ่า
ชอบ
อ่ะถ้าถ้าคุณรักษาศีลคุณยังตบยุงอยู่ไหม
น่าจะมีไหม
ถ้ายังมีก็ศีลไม่ครบเราอยู่ตรงนี้ก่อนฝึกการให้ก่อน
ครับ
อืม
คำว่าให้ของของพระพุทธเจ้าหมายความว่าให้ในสิ่งที่เราก็อยากได้แต่ไม่ใช่ให้เป็นขยะนะ
อืม
เช่นเรากินอาหารเรารู้ว่าเราชอบลูกชิ้นแต่เรากล้าตักลูกชิ้นให้เพื่อนกินนั่นแหละคือการให้เข้าใจยัง
น่ารักมาก
อ่าประมาณนั้นค่ะอย่างนี้ค่ะประมาณนี้ค่ะก็ไล่ไปอาจารย์บุญอยู่ไหนแล้วอาจารย์บุญ
น่ารักมากเยี่ยม บน
อาจารย์บุญจะภาวนาวันละ
นี่
ทุกวันนะเราจะภาวนาเช้าหลังอาหารนะกลางวันเย็นครึ่งชั่วโมง แล้วเขาก็ศีลเขาก็ครบอืมอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยภาพนี้จะสอนคนเยอะวันนั้นวันก่อนคริสตจักรกำลังจะให้อาจารย์เพนสัมมนาแม่ชีซิสเตอร์อ่ะสองร้อยคนก็เอาแม่ชีตัวอย่างมาห้าคนอาจารย์
สวยมากค่ะ
เดี๋ยวซิสเตอร์จะกลับไปภาวนา
อืม
ก็เพิ่งรู้ว่าซิสเตอร์ยังไม่ภาวนา อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะเออนะ แล้วคอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือเนี่ยแล้วก็จริงๆตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนร้านกาแฟส่วนตัวค่ะอาจารย์เพนก็มีลูกค้าอยู่คนเดียวคืออาจารย์ไพบูลย์ เฮ้ยแต่พรุ่งนี้เย็นมาฉันจะมีลูกค้าอีกคนนึงเว้ย
ค่ะค่ะ
มากินกาแฟมากินกาแฟคนนึง อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะก็เป็นห้องทำงานของอาจารย์เพนค่อนข้างเป็นส่วนตัวห้องน้ำก็โอเคไปดูค่ะ
ให้ดู
รูปนี้อาจารย์อาจารย์เพนใช้เวลาวาดปีหนึ่ง
นี่ทำ ปีหนึ่งโอ้โหทุกคนค่ะนี่ปีหนึ่งนะคะ
อืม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 
ดูมีมิตินะดูเหมือนเหมือนนูนออกมา
อ่ามีมิติ คือเอาเข้าจริงแล้วอาจารย์เป็นว่ามนุษย์มันต้องปิดหูปิดตาบ้างอะนะ
ปิดทวารทั้งเก้า
เออใช่ลูกจะบอกคุณยายทำไมไม่วาดตา
ปิดเลย
ปิดเลยอ่ะมันเหมือนข้างในมันสงบนะ เออมีพลังงานอะไรเงี้ยประมาณนั้นอืม
แกลเลอรี่
โอ้สองพันยี่สิบสองปีแล้วนะคะ
แต่สองภาพนี้ลูกศิษย์วาดให้อาจารย์จะมีลูกศิษย์ที่ ที่เรียนทางออนไลน์อ่ะนะคะส่วนใหญ่เขาต้องบอกเป้าหมายเป็นยังไงเนี่ยเขาก็เลยวาดให้วาดสวยนะ ลูกศิษย์วาดสวยมากละเอียด
ละเอียด